สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตมดแดงนะครับผม ที่เราปล่อยไป ตั้งนานแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศ นะผมตอนเช้าๆนะครับ ก็เข้าไปอยู่แล้วนะผม บางอันก็ไม่อยู่ข้างนอกนะผม เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันจะร้อนนะครับ เนี่ย นี่ขวด เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับ เพราะอากาศมันร้อนนะผม ก็บรรยากาศ ที่หนึ่งนะครับ ไป ลงเลี้ยง มดแดงชุดที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับเขาจะออกมาประมาณนี้นะครับผม มาทำใยทำรัง อยู่ใกล้ๆน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศจะร้อนนะครับผม นะครับ ขวดนี้ก็เข้าเข้าเข้าออกนะผม เพราะว่ามันร้อนนะครับ บางทีตอนตอนเที่ยงๆผมก็ มาฉีดพ่นน้ำนะผม ให้เขานะครับ ให้คลายร้อนนะผม นี่ก็ออกจะหมดแล้วผม ก็ไปอยู่ตรงที่มีน้ำนะครับ นะครับ แล้วก็กลุ่มอยู่ข้างขวดน้ำนะผม นี่ก็ชุด ชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองนะผม เนี่ยผมก็ผมเอาน้ำล่อตูดไว้นะครับ ชุดที่สองนะผม ก็ขึ้นมากินนะผม ขึ้นมากิน คลายความร้อนให้เขานะครับ นี่คือบรรยากาศนะผม บรรยากาศ มดแดงคอนโดนะผม เนี่ย โหลนี้เขาก็ทำใยนะผม ทำใยวางไข่ ไข่มดงานนะครับ โหลนี้ยังไม่มีแม่เป้งนะผม แม่เป้งก็จะอยู่โหลนู้นนะครับ โหลนู้นนะผม นะครับ เขาจะออกใหม่เรื่อยๆนะผม ไข่มดงานนะครับ ออก ไม่เกินเดือนเขาก็เป็นตัวนะผม ขยาย ขยายพันธุ์นะครับ เนี่ย นี่ก็เข้านะผม บรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็มาอัปเดตนะผมไม่ได้ถ่ายคลิปลงนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อย ว่างนะผม ก็เลยมาอัปเดต ให้ดูนะครับ ช่วงเช้าเขาจะ ออกหากินก่อนนะผม พอจะสายมาเขาก็จะ มาอยู่ตาม ตูดขวดอย่างนี้นะครับ พอเย็นๆเขาก็เข้าไปเหมือนเดิมนะผม โหลนี้ก็มีแม่เป้งนะครับ เขาจะวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับผม เนี่ยบรรยากาศนะผม อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม